ชาวเน็ตจับตามุกวรนิษฐ์หลังโพสต์ภาพดินเนอร์หรือหัวใจไม่ว่างแล้ว เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสุดฮอตขวัญใจชาวเน็ตอีกคนเลยก็ว่าได้สำหรับสาวมุกวรนิษฐ์ โดยก่อนหน้านั้นเรื่องราวความรักของเธอที่ต้องเลิกรากับพระเอกหนุ่มร่วมค่ายก็ทำเอาชาวเน็ตให้ความสนใจออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างล้นหลาม จนต่อมาสาวมุกของเราก็กลับมาเป็นสาวโสดอีกครั้ง ดูเหมือนจะเนื้อหอมเป็นพิเศษ มีชาวเน็ตหลายคนร่วมลุ้นให้เธอนั้นมีหนุ่มๆมาดูแลหัวใจสักที และล่าสุดดูเหมือนจะสมปรารถนาแล้วหรือเปล่า เพราะสืบเนื่องจากเมื่อช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา สาวมุกก็ได้โพสต์ภาพคู่กับช่อดอกกุหลาบลงในอินสตาแกรมทำเอาชาวเน็ตหลายคนแห่คอมเมนต์สงสัยว่าใครเป็นเจ้าของดอกไม้ช่อนี้กันแน่ อีกทั้งเมื่อวันที่ 2 มีนาคม เจ้าตัวก็โพสต์ภาพดินเนอร์ ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนร่วมวงการเข้ามาคอมเมนต์แซวด้วย แน่นอนว่าจึงดูเหมือนในตอนนี้หัวใจของสาวมุกอาจจะมีหนุ่มๆมาจับจองแล้วก็เป็นได้ แต่ความจริงจะเป็นอย่างไรนั้นต้องรอฟังคำตอบจากเจ้าตัวแล้วล่ะจ้า